สวัสดีครับผมดร_โอมนะครับมาคลิปต่อเนื่องเลยในหัวข้อของอาการของนอนไม่หลับครับ อาการนอนไม่หลับนะครับมีหลายสาเหตุเลยครับต้องพูดคุยรายละเอียดกันมากเลยครับหนึ่งในสาเหตุนั้นก็คือเรื่องของร่างกายขาดสารอาหารครับนะ ร่างกายขาดสารอาหารมักพบเจอกับคนไข้ไตเสื่อมเยอะมากๆครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าคนไข้ไตเสื่อมเนี่ยจะมีความกังวลในเรื่องของการทานอาหารไม่ว่าจะเป็นผักผลไม้กลัวฟอสฟอรัสเกินกลัวโพแทสเซียมเกินนะครับและก็มีปัญหาเรื่องระบบขับถ่ายขับถ่ายหนักขับถ่ายเบาตามมานะครับ และก็มีความกังวลในการทานโปรตีนนะครับเพราะว่าคนไข้ไตเสื่อมเนี่ยจะมีค่าของ บี ยู เอ็น นะครับ ค่าของเสียโปรตีนเนี่ยที่ค่อนข้างสูงดังนั้นนะครับ คุณหมอก็จะแนะนำว่าควรที่จะควบคุมโปรตีนนะครับควรที่จะอย่างมากก็กินไข่ขาวกินปลานะครับ หรือบางทีเนี่ยนะถ้าค่า บี ยู เอ็น สูงมากๆเนี่ยอาจจะต้องควบคุมเรื่องโปรตีน งดไปเลยด้วยซ้ำนะครับแต่นั่นแหละครับถ้าเกิดว่าเราควบคุมอาหารไม่เหมาะสมในแต่ละช่วงของไตเสื่อมเนี่ยแย่เหมือนกันเพราะว่าเมื่อร่างกายขาดโปรตีนร่างกายขาดสารอาหารนะครับไปนานเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยก็จะส่งผลต่อสุขภาพครับเริ่มจากการที่เริ่มนอนไม่หลับครับเริ่มไม่มีเรี่ยวมีแรงนะเริ่มมีอาการแพนิคเริ่มมีการกังวลนะครับใจสั่นนะครับเหนื่อยง่ายตามมานะครับซึ่งอาการเหล่านี้เนี่ยมันก็จะส่งผลต่อไตในที่สุดนะฮะมันก็ย่อมไม่ดีแน่นอนนะครับ ดังนั้นนะครับ วันนี้ผมก็จะมาพูดในสองหัวข้อเลยก็คือเรื่องของการทานผักและผลไม้ครับนะ การที่เรากังวลเรื่องฟอสฟอรัสและโพแทสเซียมนะครับเราดูที่ผลเลือดได้เลยครับถ้าเกิดฟอสฟอรัสไม่เกินโพแทสเซียมไม่เกินเรายังพอที่จะทานผักและผลไม้ได้ครับอาจจะต้องผ่านการลวกผักมาบ้างผลไม้ก็อาจจะต้องเลือกบ้างนะครับ แต่อย่างไรก็ตามครับถ้าสำหรับคนไข้ที่ทานถั่งเช่าอยู่นะระบบขับถ่ายดีครับเรารู้อยู่นะว่าระบบขับถ่ายขับถ่ายหนักขับถ่ายเบาของคนที่ทานถั่งเช่าเนี่ยจะดีมากๆดังนั้นนะครับเราก็จะสามารถทานผักและผลไม้ได้มากขึ้นครับ นะถ้าใครกังวลครับทานผักผลไม้มากไปเรื่อยๆสักหนึ่งเดือนไปตรวจเลือดและขอดูค่าฟอสฟอรัสและโพแทสเซียมก็ได้ครับนะก็จะพบว่าไม่เกินครับค่าจะอยู่ที่ปกติเหมือนเดิมเพราะระบบขับถ่ายเราดีไม่มีสารตกค้าง ถูกไหมครับอ่านั่นคือเรื่องของผักผลไม้ส่วนเรื่องของโปรตีนนะครับ ไข่ขาวนะยังไงยังไงไข่ขาวก็ยังทานได้นะครับนะเป็นโปรตีนที่ย่อยง่ายและก็มีสารโปรตีนตกค้างที่น้อยแล้วการที่ไม่ทานโปรตีนเลยยังไงผมก็มองว่าไม่ดีต่อสุขภาพแน่นอน นะครับอ่าแต่บางท่านครับทานไข่ขาวจนเบื่อแล้วฮะจนท้อแท้นะครับจนรู้สึกร่างกายเครียดแล้วเนี่ยนะครับ ผมก็ อนุโลมครับให้ทานพวกของเนื้อหมูได้ นะครับเนื้อปลาได้โดยเฉพาะเนื้อปลาเนี่ยทานได้นะครับเนื้อหมูเนี่ยนานๆทีนะครับเพราะว่าเนื้อปลาก็เป็น โปรตีนจากเนื้อสัตว์ที่ย่อยง่ายมากที่สุดแล้วนะครับดังนั้น เรานะครับจะต้องอยู่ในทางสายกลางครับพอดีพอดีเนาะไม่ใช่ว่าอดโปรตีนไปเลยนะครับเราก็ต้องมีการทานสลับนะฮะทานบ้างหยุดบ้างนะครับถ้ามีความกังวลก็อย่างที่ผมบอกครับไปตรวจเลือดนะครับดูค่า บี ยู เอ็น นะแต่ถ้าเกิดว่ากังวลดูค่าเลือดไม่เป็นก็ส่งมาให้ผมช่วยดูได้ครับยินดีให้คำปรึกษากับทุกๆคนนะครับโอเคครับวันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ